เคยไหมครับเวลาที่ไม่สบายมาโรงพยาบาลหรือบางครั้งเรามาเยี่ยมญาติที่กำลังนอนโรงพยาบาล พบว่าผู้ป่วยเตียงข้างๆเนี่ยต้องโดนมัดมือมัดขา หรือบางคนก็ดูพฤติกรรมแปลกๆร้องโวยวายอยู่ในโรงพยาบาล สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ICU พบกับผมหมออาร์ตเป็นเพื่อนให้ความรู้ทางการแพทย์ครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ การมัดมือมัดขาที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการรักษาวิธีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีภาวะสับสนที่เกิดขึ้นนะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าไอ้ภาวะสับสนเนี่ยมัน จริงๆมันเจอได้เรื่อยๆนะครับเวลาที่ ต้องมาอยู่ในโรงพยาบาลเนาะบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะเป็นผู้ป่วยเองนะครับมานอนในห้องรวมที่เจอผู้ป่วยเตียงข้างๆที่เขาอยู่ดีตอนเช้าก็เหมือนคุยกันรู้เรื่องนะเราคุยกับเตียงข้างๆรู้เรื่องสักพักอยู่ดีเขาก็วุ่นวาย เหมือนจะดึงสายน้ำเกลือไปหมดเลยจนคุณหมอพยาบาลต้องมามัดมือมัดขาเอาไว้เนาะหรือบางครั้งเตียงตรงข้ามถัดไปอีกก็ร้องตะโกนโวยวายและมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงเดินไปมาวุ่นวายไปหมดนะจนหมอพยาบาลต้องรีบเข้ามาฉีดยาแล้วก็จับขึ้นเตียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งภาวะนี้มันเป็นภาวะสับสนที่เกิดขึ้นนะครับภาษาอังกฤษก็เรียกว่า delirium นะซึ่งอาการเนี่ยมันจะเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็มีอาการผิดปกติทางด้านพฤติกรรม หรืออาจจะเป็นความจำนะ บางคนก็คือกินข้าวไปแล้วเนี่ยกินเสร็จจนเก็บจานไปหมดแล้ว อ้าวไหนข้าวยังไม่เห็นมาเลยทั้งที่เขาเพิ่งกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือบางครั้งการรู้ตัวก็เปลี่ยนไปเลยจากเดิมที่แบบตอนเช้าตื่นนอนตอนกลางคืนหลับใช่ไหมครับกลายเป็นโอ้โหหลับมากหลับทั้งวันเลยหรือแบบกระวนกระวายอยู่นิ่งไม่ได้อะไรเงี้ยพวกนี้ก็คือเป็นอาการผิดปกติทางสมองที่เกิดขึ้นนะครับที่เราเรียกว่า delirium นะ ซึ่งถามว่าเจอเยอะไหมจริงๆมันเจอเยอะนะครับใน ICU ก็เจอได้ประมาณ 32% เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ผู้ป่วยอาการหนักมากๆที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะครับหรือใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยเราจะพบได้ประมาณ 80% เลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ เรามีญาติหรือมี ใครก็ตามที่เรารู้จักเนี่ยนอนโรงพยาบาลแล้วได้ยินว่านอนห้อง ICU เนี่ยอันเนี้ย ให้คิดไว้ในใจเลยว่าเขามีโอกาสที่จะสับสนนะบางทีเราไปเยี่ยมอาจจะคุยแล้วเอ๊ะทำไมเหมือนคุยไม่รู้เรื่องคุยแล้วไม่เหมือนเดิมนะครับ ถามว่ามันมีอะไรที่ป้องกันไหมพวกยาเมลาโทนินอะไรก็ไม่ได้ป้องกันนะครับเพิ่งมีการศึกษามาว่ามันไม่ได้ป้องกันเนาะ แล้วก็ ยาที่ใช้เนี่ยเวลามีพฤติกรรมรุนแรงส่วนใหญ่ก็เป็นยารักษาทางจิตที่คุณหมอจะเป็นคนสั่งนะครับแล้วก็ในโรงพยาบาลเนี่ยบางครั้งก็คือจะมีการรักษาคือการให้ยานอนหลับหรือการมัดมือมัดขาเพื่อป้องกันที่ตอนที่เขาวุ่นวายมากๆเนี่ยไปดึงสายน้ำเกลือหรือดึงเอาท่อช่วยหายใจออกอันพวกนี้บางครั้งมันอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะเพราะนั้นการที่เราเห็นเตียงข้างๆเนี่ยมัดมือมัดขาเนี่ยมันไม่ใช่การทรมานมันเป็นการรักษาวิธีหนึ่งนะครับ คราวนี้ถ้าสมมุติเราเป็นญาติเนี่ยนะเราจะช่วยคนที่เขานอนโรงพยาบาลอยู่สมมติเป็นญาติของเรานอนอยู่เนี่ยเราจะช่วยได้อย่างไรนะครับ ซึ่งภาวะสับสนเนี่ยโดยเฉพาะช่วงโควิดที่กักตัวเนี่ยเราพบว่าเจอเยอะจริงๆเจอเยอะนะครับเพราะว่าการกักตัวเนี่ยมันเหมือนแยกออกไปไม่เจอญาติไม่บางครั้งห้องเนี่ยไม่เห็นแสงแดด ไม่มีหน้าต่างอะไรเงี้ยมันเป็นห้องแบบห้องความดันลบเนาะ แล้วก็อาจจะไม่มีทีวี บางห้องก็ไม่มีนาฬิกาเนี่ยยิ่งไม่รู้วันไม่รู้คืนพวกนี้ทำให้สมองสับสนได้หมดเลยนะครับ สิ่งที่ช่วยได้นะก็คือการคุยพูดคุยนะครับอย่างหมอเองก็จะมีการพูดคุยถามชื่อผู้ป่วยใช่ไหมครับแล้วก็บอกว่าวันนี้วันอะไรเวลาอะไรเหมือนกันเวลาเราสมมุติเราไปเยี่ยมผู้สูงอายุที่นอนโรงพยาบาลนะ เราก็ลองคุยลองดูจำได้ไหมนี่ใครอะไรเงี้ยอันนี้ลูกนะชื่อนี้นะ วันนี้วันจันทร์ เวลา 8 โมงเช้าเห็นไหมเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมีเห็นนกบินตรงนั้นไหมเห็นต้นไม้เขียวๆนั้นหรือเปล่าหรือเห็นรถที่จอดตรงนั้นไหมรถของลูกเองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นการสิ่งที่ช่วยทำให้สมองเนี่ยมันรับรู้ได้นะครับ รวมทั้งการพูดถึงชื่อคนรู้จักเช่น หลานเนี่ย ที่ชื่อแดงเนี่ยก็อยากจะมาเยี่ยมนะแต่ว่าแดงเนี่ยมันต้องไปเรียนก็เลยมาเยี่ยมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือ สุนัขที่อยู่ที่บ้านตอนเนี้ยอ๋อมันกินใหญ่เลยมันคิดถึงคุณปู่มากเลยนะรู้ไหมรอคุณปู่กลับมาจากโรงพยาบาลแล้วค่อยไปหามันไอการพูดแบบเนี้ยมันทำให้เขาสมองเนี่ยมันรับรู้สิ่งที่เขาทำอยู่เป็นประจำได้นะครับรวมทั้งกิจกรรมบางอย่างเช่นบางคนต้องฟังเพลงนะบางคนต้องอ่านหนังสือพิมพ์พวกนี้สามารถเอามาช่วยได้นะครับขณะที่นอนโรงพยาบาลรวมทั้งการช่วยขยับตัวเช่นเราไปช่วยขยับแขนขยับขาช่วยเขาจับนั่งข้างเตียงพวกนี้ มันสามารถช่วยเรื่องของสมองสับสนได้หมดเลยนะครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีแว่นตานะหรือเครื่องช่วยฟังพวกนี้ต้องเอาติดตัวมาให้เขาเลยเพราะว่าเวลาเขาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขาจะได้มีการสื่อสารกับหมอกับพยาบาลได้ง่ายเนาะบางครั้งเขาจะอ่านอะไรจะมองอะไรเนี่ยจะหยิบยามาทานจะตักข้าวมากินเนี่ยมันก็ต้องมีการมองเห็นที่ดีใช่ไหมครับก็ต้องมีแว่นตานะ แล้วก็พวกสายน้ำเกลืออะไรต่างๆเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเนี่ยทางหมอเองก็จะเอาออกให้เร็วที่สุดเพราะว่าพวกนี้ถ้าเกิดมีน้ำเกลือให้อยู่มีท่อช่วยหายใจมีสายสวนปัสสาวะพวกนี้มันก็ทำให้ขยับตัวลำบากใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าออกได้เร็วขึ้นพวกนี้ก็สามารถขยับตัวได้ดีขึ้นนะ รวมทั้งการนอนพักผ่อนที่เพียงพอนะครับโดยปกติตอนกลางคืนเราก็ไม่ค่อยอยากให้เข้ามาเยี่ยมหรือทางหมอพยาบาลเองก็จะไม่ทำหัตถการเช่นไปเจาะเลือดอะไรตอนกลางคืนนะเพื่อจะได้ให้ผู้ป่วยเนี่ยพักผ่อนได้เต็มที่นะครับซึ่งพวกนี้มันก็จะเป็นการช่วยเรื่องของอาการสับสนทางสมองได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าอาการสับสนเนี่ยจริงๆเราเจอบ่อยนะเราอาจจะเคยแบบไปโรงพยาบาลแล้วเจอแน่ๆนะครับเพียงแต่เราไม่รู้ว่าภาวะนั้นเนี่ยมันมีชื่อเรียกว่า delirium นะการรักษาเนี่ยโดยไม่ใช้ยาทำได้ไม่ยากนะครับก็คือการถาม บอกถึงวันเวลาเดือนอะไรปีอะไรเนาะนี่ใกล้สงกรานต์แล้วนะอันนี้ใกล้วันวิสาขะแล้วนะโอ้เดี๋ยวจะเข้าพรรษาแล้วอะไรเงี้ยเราสามารถคุยนะครับสื่อสารให้เขารู้แล้วก็บอกถึงคนที่เขารักหรือเป็นห่วงอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะ แล้วก็ช่วย ขยับตัว เขาลุกนั่งข้างเตียงนะครับให้เขาทำกิจกรรมได้เหมือนเดิมเช่นอย่างเดิมชอบอ่านหนังสือพิมพ์ชอบฟังเพลงพวกนี้ก็ช่วยได้ ยิ่งในสถานการณ์โควิดเนี่ยบางครั้งพอเราเยี่ยมไม่ได้เนี่ยบางครั้งการวิดีโอคอลก็ช่วยได้นะให้เห็นหน้าลูกหลานอะไรเงี้ยก็ช่วยได้มากเลย ซึ่งคนสูงอายุหลายคนที่มาช่วงโควิดเนี่ยผมบอกเลยว่ามีอาการสับสนค่อนข้างเยอะ อย่างคุณตาของผมเองไม่ เป็นปู่ของผมเองอายุ99ปีนะ ก็มานอนโรงพยาบาล แต่ว่าอาการสับสนเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีนะครับเพราะผมก็จะเข้าไปคุยทุกวันแล้วก็บอกชื่อลูกชื่อหลานไปถามกินข้าวหรือยังกินได้ไหมเดี๋ยวใกล้จะกลับบ้านแล้วนะบอกวันเวลาไปเรื่อยๆเนี่ยอาการสับสนก็ไม่มีนะแล้วก็ดีเลยนะครับตอนนี้ก็รักษาหายดีแข็งแรงนะครับกลับบ้านได้นะเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่สำหรับเราคนทั่วไปเนี่ยสามารถช่วยได้ถ้าเรามีผู้สูงอายุที่ไม่สบายนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ